ฮัลโหลใจ พี่ลืมบอกไปเรื่องหนึ่งพรุ่งนี้มีประชุมพิเศษแผนกธุรกิจแฟชั่น คือเราต้องรายงานความคืบหน้าของโครงการขายสินค้าออนไลน์อ่ะ หัวข้อที่บอร์ดต้องการจะฟังเนี่ยก็คือ
โทษนะน้าใจเขาหลับอยู่
ขอโทษทีฮะ พอดีว่านี่เป็นเรื่องด่วน ผมส่งเมลไปให้ใจแล้ว เป็นเอกสารสำคัญที่ต้องเตรียมก่อนเข้าประชุมครับ ยังไงพรุ่งนี้เนี่ย ฝากปลุกเธอให้ตื่นเร็วขึ้นได้ไหมครับ
ปกติเธอก็ตื่นตี 5อยู่แล้วจะให้ตื่นเช้ากว่านั้นก็ไม่ต้องนอนกันแล้วมั้ง แล้วเมื่อวานเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะแต่พอเธอกลับบ้านมาเนี่ยเธอก็เอาแต่ร้องไห้จนหลับไปเลย แล้วนี่คุณยังโทรปลุกไม่ให้เธอทำงานอีกเหรอ ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมจะไม่ปลุกเธอ และผมจะปิดเครื่องด้วยแค่นี้นะ
เต้าหู้ ตื่นเต้าหู้ เต้าหู้ เต้าหู้ตื่นได้แล้วเต้าหู้ เมื่อคืนนายคุยอะไรกับเขาบอกมานะ
เขาบอกว่าวันนี้มีประชุมอะ
ฮะ แล้วทำไมถึงไม่ปลุกฉันล่ะยังมาปิดมือถือฉันอีกนายนี่มัน วุ่นวายจริงๆเลย โอ้ย สายแล้วสายแล้ว
ทานอะไรก่อนไหม
ไม่ คืนนี้รอฉันกลับมาก่อนเถอะฉันเอาในตายแน่ ว้ายไม่ทันแล้ว
คุณ วันนี้เดี๋ยวผมไปส่งคุณนะอ่ะกินนี่รองท้องก่อน
เต้าหู้ ไปเร็วๆเลยซิ่งเลย
กินข้าวเช้าก่อนนะ
จะกินอะไรล่ะวันๆก็ให้แต่กินกินกินไม่กินแล้วโอ๊ย ฮะ อะไรเนี่ย
หมายความว่าไงวันๆเอาแต่กินกินกินเนี่ยผมเตรียมอาหารเช้าให้คุณจนไม่มีเวลาแต่งตัวเนี่ยคุณยังจะพูดแบบนี้อีกเหรอ
ก็ได้ กินก็ได้ แค่นี้ก็ต้องบ่น พอใจยัง
น่ารักที่สุด
นี่ อย่าเดินไปดูไปสิเดี๋ยวก็
โอ๊ย โทษค่ะ
นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลย แล้วใจเขาลืมไว้อะ อ๋อแล้วก็อันนี้ ผมทำให้เขากินนะ คุณห้ามกินแล้วกัน ไอ้หมอนี่มันดูดีตรงไหน